เสียยอด ก่อนจะคุยกับนักกีฬาผมถามก่อนนะ คือก่อนจะถึงโอลิมปิกก่อนจะแข่งเนี่ยจริงๆยกน้ำหนักไม่ค่อยถูกพูดถึงนะ
ครับ
เพราะเราหายไปหนึ่งโอลิมปิก
ใช่
เพราะโดนแบน
ครับ
กว่าจะพิสูจน์ตัวเอง ว่าไอ้เจลที่ทาเนี่ยมันไม่ได้เจตนา
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตกตรวจพบเรื่องสารกระตุ้น ซึ่งเราก็พยายามจะชี้แจงว่าไอ้เจลที่ทาเนี่ย ใช่ไหมเสียยอด
ใช่
ตอนที่โดนแบนนั้นรู้สึกยังไง
ก็เสียใจ
อืม
แล้วก็ เราก็เสียใจตัวเองด้วย
อืม
ที่เราเลินเล่อ และประมาท
อ่ะก็ต้องตัวเองด้วยเหมือนกัน
ต้องยอมรับ
อืมแล้ว
ว่าเรา รับความรู้ว่าการสารจะเข้ามาได้ทาง ดื่มกิน
อืม
อืม
หรือฉีด
ค่ะ
แต่เรื่อง
เดิมมันก็เป็นแค่นั้น
ไม่มีแค่นั้น
กินกับฉีด
ครับนี่มันมันพอมันทานะ
ซึ่งเราไม่มี อืม
แล้วมันเข้าไปไง ในในสายเลือด
เออ
เราก็ไม่รู้มาก่อน
อืม
อันนี้คือปัญหา
ครับ
แต่เราก็เสียใจว่า เรามีความรอบรู้
อืม
ไม่เพียงพอ ก็ทำให้ต้องเราต้องระมัดระวัง
ครับ
แล้วก่อนที่ไป ปารีสเนี่ย
อืม
ทางวาดะ
อืม
จะเข้าแคมป์เรานี่มาก
องค์กรตรวจสารกระตุ้นโลก
ครับตุลาบางทีอาทิตย์หนึ่งมาสามสามวันเลย
อืม
ติดๆกันเลย
หมายถึงเขายังมาตรวจเราเข้มข้นอีก
ครับโดดเข้มข้นมากทุกคนที่มีชื่อไป
โอลิมปิก
โอลิมปิกครับ
อืม
โดยเฉพาะของไทยเรา
ครับ โอลิมปิกคราวก่อนเราไม่มียกน้ำหนัก
ถูกต้อง
ก่อนหน้านั้นทุกยุคทุกสมัยเรามียกน้ำหนัก
และทุกครั้งก็มาช่องสามด้วย
และ
ค่ะ
มีเหรียญทุกครั้ง ให้ได้ชื่นอกชื่นใจ
<laughs>
รอบนี้มันนานไง
ครับ
มันผ่านไปแปดปีอะ
ครับ
กว่าจะมีโอลิมปิกครั้งนี้
ใช่
หายไปหนึ่งเขาเรียกหนึ่งโอลิมปิก
หนึ่งโอลิมปิก
อ่าตอนนั้นที่โดนแบนไปเนี่ยผมต้องถามเบื้องหลังก่อน เสียยอดคุณบุษบารวมถึงทีมงานรวมถึงนักกีฬาเราทำยังไงคือมันแข่งไม่ได้ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องต่อสู้คดีด้วยนะ
ถูกต้อง
เพื่อจะพิสูจน์
ครับ
เอาเด็กๆทำยังไงตอนนั้น
เด็กๆเราก็ให้กำลังใจครับแล้วก็พยายามฝึกซ้อมว่า
อืม
เราจะยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่ โอลิมปิกปารีสเกม
ตั้งเป้าอย่างนั้นเลย
ตั้งเป้าเลย แล้วก็เราก็เขียนติด ที่ ค่ายฝึกซ้อมเรา
ที่เชียงใหม่นะ
ที่เชียงใหม่
ว่า
เราจะยิ่งใหญ่อีกครั้งที่โอลิมปิกปารีสเกมทุกคนจะกินข้าวก็เดินดู เห็นป้ายนี้ทุกวัน
เขียนอะไรเหรอ
ครับ
เขียนอย่างนั้นเลย
ครับเขียนอย่างนี้เลย
คือนักกีฬายกน้ำหนักเนี่ยสี่ปีเขาต้องตั้งความหวัง อาจจะได้ไปจะได้ไป แล้วไม่ได้ไป แล้วก็มามีความหวังแล้วหลังจากนั้นก็ฝึกซ้อมต่อเนื่อง
ซ้อมต่อเนื่องมาตลอดครับ
นอกจากการพิสูจน์ตัวเอง
ครับ
หาคนรุ่นใหม่เข้ามาสมทบ
ถูกต้องครับ
ไม่ได้หยุดยั้งแต่ประการใด ไม่ท้อถอยเลย
ไม่ท้อถอย
ไม่ท้อเลยใช่ไหมบอกโอ้โหทำมาขนาดนี้ดวงนี้ไม่เอาแล้วไม่มีเลยเหรอเส
ไม่มีฮะ เพราะว่า เราต้องวางแผนล่วงหน้า
อืม
ยกหนักเนี่ยเราจะยิ่งใหญ่ได้ต้อง แปดปี
อืม
อย่างเช่นวันนี้สมาคมยกหนักเตรียมบริสเบนแล้วนะ บริสเบนออสเตรเลีย
ไม่ใช่ แอลเออย่างเดียวแล้วไปบริสเบนแล้ว
ไปบริสเบนแล้ว
อืม
ตัวของ แอล เอ เรามีแล้วตอนนี้แต่ว่าจะไปใคร
อืม
สุดแล้วแต่โชค วาสนาของแต่ละคนบุคคลนั้น
อืม
และการมุ่งมั่นมีวินัย
อืม
ถึงจะได้ไป แอล เอ แต่ว่าถามว่ามีมีตัวเลือกไหมมีตัวเลือกพร้อม
เพราะฉะนั้นเรานึกย้อนกลับไป ตอนนั้นก็เท่ากับพลาดไปหนึ่งโอลิมปิก
ครับ
แต่ไม่ได้ท้อถอย
ครับ
เหมือนกับวิกฤตของสมาคมเลยนะ
ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมฮะแต่กลับมาเขียนป้ายเลย
ใช่ครับ
และนี่ก็เป็นรุ่นที่คัดมาแล้วก็ผ่านการฝึกซ้อมได้โชคชะตา
ถูกต้อง
ผมชื่นชมกีฬายกน้ำหนักก็เพราะว่า เหมือนกับ คือพอโดนเรื่องสารกระตุ้นนี่เรื่องใหญ่มากของโลกนะ
อืม
และโดนแบบสมาคมเลยนะ
ใช่
กว่าจะผ่านมาได้
แต่ผมชอบคำหนึ่งที่บอกว่าอ่ะโดนห้ามแข่งแต่ไม่ได้โดนห้ามซ้อมนี่หว่าเราซ้อมไปตามปกติ
อืม
อ่ะ
แล้วกลับมาได้เลย
อืม
แล้วกลับมาคว้าเหรียญเลย
ใช่